แป๊บนะ อนุโมทนาด้วยนะครับขออนุโมทนาด้วยครับ นี่ครับเป็นกำลังใจมาต้อนรับ ก่อนออกสตาร์ทนะครับนี่นะขอบคุณนะครับ ขออนุโมทนานะครับทีมงาน นี่ครับ วันที่21นะครับ วันที่21ของการวิ่ง ขอบคุณนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมกันนะครับสร้าง บ้านสุขสุดท้ายของประชาชนนะครับพี่บินบอกว่าเป็นบ้านสุขสุดท้ายของประชาชนก็คือเมื่อคืนนี้พี่บินนั่งดูแบบนะครับแล้วก็บอกว่า มันคือบ้านสุขสุดท้ายของประชาชนนะครับ พี่บินจะเร่งให้เสร็จเร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับ อนุโมทนานะครับแม่อนุโมทนานะครับ เข้าไปถ่ายกับแม่ไหม เข้ามาลูกเข้ามาลูก อนุโมทนานะแม่ อนุโมทนานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านสุขสุดท้ายให้เสร็จขึ้น มันจะเป็นบ้านครับบ้านสุขสุดท้ายของประชาชนนะแม่นะอยากให้เฝ้าติดตามด้วยว่าบ้านเสร็จแล้วเป็นยังไงนะแม่นะขอบพระคุณนะครับขออนุโมทนานะพ่อขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขครับ ออกสตาร์ทจากจุด พักวันก่อนนะครับวันนี้เมื่อวันเราไปส่งกำลังใจ พี่ๆทหารมานะครับวันนี้กับพี่ไทยพี่ท็อปขอเซ็นชื่ออีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สตาร์ทออกไป แล้วนะครับวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 ใน วันวิ่งที่ 21 นะครับ 21 ของการวิ่ง ตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่บินบรรลือฤทธิ์ออกสตาร์ทจากจุด ต่อจาก วันก่อนที่เราหยุดพักไปนะครับ ที่หน้าศูนย์รถยนต์ MG จังหวัดสุรินทร์เส้นทาง 10 กิโลมุ่งหน้าเข้าในตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ขอกำลังใจจากทุกท่านแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ในเส้นทางก็ อากาศดีมากครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็ ติดตามกันครับลำชีตำบลคอโคนะครับวันนี้ที่ไทย เอกพันธ์นะครับ สาธุนะครับ กำลังใจครับ <laughs> อืม อืม
ถ้าเราถ่ายให้เราให้หลายภาพเลยนะครับ
วันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายนนะครับ 2568นี่ผ่านไฟแดงผ่านไฟแดงนะครับ ผ่านไฟแดง ตังให้เอาตังให้ลุงไทยเร็ว ตังให้ลุงไทยเร็ว
เดี๋ยวจะให้ลุงบินก็ได้
หรือให้ลุงบินก็ได้
ลุงบินอยู่ข้างหลัง โอเค เป็นเด็กดีนะลูกนะ โตขึ้นนะครับขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะ เป็นเศรษฐีนีเลย
ขอบคุณสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์นะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ นะครับมาช่วย นำขบวนนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย ในเส้นทางวิ่งเข้าตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ ในเส้นทางทุกคนเห็นภาพนะครับก็ ยังคงมี นะครับกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ ร่วมกันนะเมื่อวานนี้ผม ได้ดูแบบนะเมื่อวานนี้วิศวกรเอา แบบมาให้พี่บินดูอีกครั้งหนึ่งนะเป็นครั้งที่สอง ได้เห็นแบบบ้านแล้วสวยนะครับแล้วก็พี่บิน เร่งนะครับแล้วก็เป็นการเหมือน พี่บินบอกให้ใช้ชื่อว่าบ้านสุขสุดท้ายของประชาชนนะครับ บ้านสุขสุดท้ายของประชาชน วันนี้ เป็นวันวิ่งที่ 21 นะวันที่ 21 ของการวิ่ง ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 นะครับ ตอนนี้เส้นทางก็กำลังวิ่งเข้า ตัวเมืองสุรินทร์นะครับทิศทางกำลังวิ่งเข้าตัวเมืองสุรินทร์ ออกสตาร์ทจากจุดพักวันก่อนนะครับก็คือ หน้าศูนย์บริการรถยนต์ MG นะสุรินทร์ อันนี้กำลัง มุ่งหน้าเข้า ใน เขตตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ แต่พี่ไทยเนี่ยเขาจะ คือเหมือนกับไม่ค่อยโค้ชไม่ให้แวะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เอา ลองได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่บินอยู่ข้างหลังครับ ถ่ายรูปกันได้มาครับ
มานี่ประมงจังหวัดครับประมงจังหวัด
เดี๋ยวตังม็อกให้พี่บินได้
ประมงจังหวัดสุรินทร์ครับ อาสัน ไทยฮ่องกง สุรินทร์2
นี่ใครมาวิ่งได้วิ่งโครงการอะไรเขา
ศาลเจ้าตังสี่นะคะแล้วก็วิ่งออกนอกเมืองทางไปเส้นอำเภอศีขรภูมินะคะอีก10 กิโลในช่วงเย็นในวันนี้นะคะวันนี้
อนุโมทนานะลูกนะ อนุโมทนานะครับนะลูกนะนี่น้องจะไปเรียนนะครับ แวะทำบุญกับพี่ไทยด้วยแต่พี่ไทย ภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขนะครับต้อนรับสู่เส้นทางอารยธรรมของ
เขาสองคันนี้เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลย
นครชัยบุรินทร์
เอสบอกเขาสองคันนี้เดินหน้าไปเลย
จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ใน เส้นทางวิ่งสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย นำขบวนมาด้วย รถ20นะครับ จากสถานีตำรวจภูธรเมือง สุรินทร์นะครับแล้วก็กู้ภัย จังหวัดสุรินทร์นะครับกู้ภัยจังหวัดสุรินทร์ที่มาร่วม อำนวยความสะดวกในเรื่อง ความปลอดภัยในเส้นทางร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ก็นะครับเนี่ยครับ รถกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูโดย ท่านประธานดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับประธานมูลนิธิ ส่งรถพยาบาลรถกู้ภัยมาร่วมนะครับอำนวยความสะดวกในเส้นทางดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางการวิ่งนะครับ วันนี้มีทีมวิ่งวันนี้เป็นวันวิ่งที่21ของการวิ่งนะครับ ตรงกับ วันที่ 12 มิถุนายน 2568 ครับ อนุโมทนาบุญครับ
สนใจอยากจะได้เป็นในส่วนของตู้เย็นที่เขาสามารถที่จะแยกดื่มปะปนกันได้นะคะทางเราก็ได้มีมาแนะนำประชาสัมพันธ์และก็บอกต่อสำหรับลูกค้าของเราทุกท่านนะคะพร้อมร่วมจับจองเป็นเจ้าของสินค้ากันได้แล้ววันนี้โดยการจ่ายน้อยผ่อนสบายนะคะจ่ายกันได้เริ่มต้นเพียงแค่690 บาทเท่านั้นเองนะคะและก็พร้อมที่จะได้มาคุยกันอีกค่ะสำหรับของแจกของแถมนะคะของสมนาคุณพิเศษสุดคุ้มมากมายภายในช่วงของการแจกงานดีๆแบบนี้เท่านั้นมีบริการทั้งจัดส่งฟรีแล้วก็ติดตั้งฟรีกันให้
กำลังมุ่งหน้าเข้า
และก็ยังยินดีให้การดูแลคุณลูกค้าของเรา
ตัวเมืองสุรินทร์นะครับ
เพราะจะเป็นในส่วนของตัวสินค้า
ขบวน หัวขบวนพิไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์พรพรหมเทพนะครับ ขบวนกำลัง ทางการวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ เข้ามายังอนุสาวรีย์นะครับกำลังจะเข้ามายังอนุสาวรีย์ กลางเมืองสุรินทร์นะครับ พี่ไทยเอกพันธ์ แล้วก็ทีมวิ่งของจังหวัดสุรินทร์นะนี่ กำลังวิ่งจะเข้า มุ่งหน้าอนุสาวรีย์กลางเมือง สุรินทร์นะครับกลางเมืองสุรินทร์ ครับ
โทรศัพท์มันเยอะเหลือเกิน
<laughs> ต้องโทรทั้งวันแน่นะครับ
จะตั้งใจวิ่งสักหน่อยก็โอ๊ย
อย่างนี้ที่คงวิ่งไม่ได้แน่เพราะว่า หลายคนก็ <laughs> หลายคนเป็นทีมประสานแล้วกันนะครับนะเป็นทีมช่วยประสานอำนวยความสะดวก ผ่านอนุสาวรีย์ กลางเมือง สุรินทร์นะครับ มุ่งหน้า ไปที่
ไปแล้วยืนไปเลยครับยืนไปเลยครับ
ที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ สถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์นะครับ พี่น้องกู้ภัยจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ก็กำลังจะผ่านหน้า กำลังจะผ่านหน้าวิไล เทคนิคสุรินทร์นะครับ วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ครับ นะครับทีนี้ขบวน วิ่งหัวขบวนนะครับพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์ตอนนี้ กำลังจะผ่านหน้า วิไลเทคนิค สุรินทร์นะครับวิไลเทคนิคสุรินทร์ครับ ผ่านหน้าวิไล เทคนิคสุรินทร์นะครับ
รอต้อนรับอยู่ครับที่โมกอยู่ครับ ประมาณ10 คน 20 คนครับพร้อมครับ โอเค สอบถามด้วยว่าเสื้อมีไหมพอดีมีติดสายอยู่เลย
โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับนี่ครับต้องขอบคุณกำลังใจจากบุคลากรของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับตอนนี้ขบวนพี่ไทยมาถึงแล้วนะหัวขบวนมาถึงแล้ว ก็เนี่ยครับรอต้อนรับอยู่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรของ โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับต้องบอกว่าขอบพระคุณมากเลยนะครับ
วิ่งเพื่อบ้าน สุขสุดท้ายค่ะซึ่งจะเป็นการระดมทุนเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้าย 2นะคะเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ไร้ญาตินะคะขาดผู้ดูแลประสบภาวะยากลำบากนะคะในการดำรงชีวิต
ดีใจที่มาเป็นการ
ยินดีต้อนรับค่ะ
คณะกรรมการตอนเย็น4 โมงกรรมการศาลเจ้าเขาจะมารอต้อนรับที่ ตรงนี้เรามาเบรกเฉยๆพี่ เบรกเรามาพร้อมกัน
จอดท้ายเลยจอดท้ายได้นั่นแหละตรงนี้
รอพี่บิน
รอพี่ท็อป
แต่ว่าจบที่นี่
จบที่หน้าโรงพยาบาลนะสตาร์ทที่นี่ แต่เดี๋ยวรอพี่ท็อปมาเสร็จเพื่อจะเข้าโรงพยาบาล ไปเช็คร่างกายใช่ไหม
เนี่ยผมจำได้ศาลเจ้าเนี่ยที่พื้นเขาจะมีจุดไหว้ อะไรสักอย่างหนึ่งตรงหน้าเนี่ยเอาไปจุดรับพลัง จุดรับพลัง
แล้วผมขอถ่ายรูปที่ไทยลงขึ้นหน่อย
ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เขาบอกว่า ถ้าใครมายืน อธิษฐานตรงจุดนี้นะครับ
ซื้อ
เป็นศาลเจ้า
นะครับ
ตังสีนะครับ
คนนะครับ ให้ขึ้นรถได้ไหมครับ
ปุ๊บเนี่ยมาเลย มาตั้งศาลเจ้าขึ้นมาที่ศาลเจ้าตังสีโดยที่ ไปงมไม้มาได้สองแท่ง ก็ไปเอาตัวมาม่าเรื่องของมาแล้วก็ไปติดตามที่ศาล พอผ่านยุคสมัยนั้นก็มาถึงยุคพวกเราลูกๆหลาน นับถืออาจารย์ เราก็เลยคิดว่า ถ้าสมมติ เรามีการขยับขยายได้ก็จะดี ก็เลยมีการระดมซื้อที่แปลงขึ้นมา ซึ่งที่ชายธงที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน
แล้ว เทศบาล
ไม่เราเป็นคณะกรรมการเราดูแล
มันว่าคือเอกชน
เอกชนดูแล
อ๋อไม่เกี่ยวกับทาง
เอกชนก็จะมีกรรมการหลักผมก็เป็นกรรมการหลักโดยทั่วไปแต่ก็กรรมการทุกปีก็จะเปลี่ยนตาม
ปีนึงก็คือต้องจัดงานปีนึง
แต่งานทุกปีปอบป่วยฉะนั้นที่เราให้ฟังว่าก่อนที่จะย้ายมาศาลตรงนี้ได้ ชุมชนเขาก็มีความคิดว่าเขาไม่อยากย้ายเพราะว่าเขาได้ดิบดีอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องย้ายพอย้ายมาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็แยกเป็นสองกลุ่ม สุดท้ายก็มีคำหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเพื่อจะย้ายก็ใช้หลักการโบราณคือหน่อใจเสกเจกใจอุ้งหน่อใจเสกเจกใจอุ้งก็คือไม้ที่เสี่ยงทาย
ความอันไหนอันหรือหงายทั้งอัน
ครั้งแรกต้องเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ครั้งที่สองต้องเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้
ค่ะ นะคะ คุณท็อปคุณไทย ดีกว่าดิฉันเนี่ย คุณหมอคุณท็อป
ท่านผอ.โรงพยาบาล สุรินทร์นะครับผอ.โรงพยาบาลสุรินทร์และก็ทีมงานมาต้อนรับนะครับ
นะคะกลัวเราดูไม่ออกนะคะ พี่ที่มีหนวดคือพี่บินนะคะ อย่าลืมลายเซ็นนะคะ ค่ะเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการเซ็น ชื่อที่เสื้อให้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไทยค่ะพี่ไทยไม่
สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับ
ขอบคุณมากเลย นะคะขอเชิญร่วมบริจาคนะคะก็พี่น้องชาว คนยากไร้นะคะหากเราศรัทธาดูนะคะ5 บาท 10 บาทไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณนะคะได้ร่วมโครงการได้สนับสนุนโครงการนะคะ มีเสื้อด้วยนะคะ ท่านใดอยาก จะ รับเป็นเสื้อนะคะ ตัวละ400 บาทยังเหลือไซส์ L กับ XL นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนโครงการนะคะ
บรรลือฤทธิ์นะครับได้มา เยี่ยมที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะมีใครที่จะร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญกันนะครับทำบุญมหากุศลนะครับทำบุญให้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับได้อานิสงส์มากมายนะสูงสุดเลยนะครับ
พี่ยืนดีกว่าแล้วเดี๋ยวพอไปวางไว้เพราะว่าทราบว่านักวิ่ง
10 บาท 20 บาทได้หมดนะครับ 10 บาท 20
จะไม่เมื่อย ครับเดี๋ยวพี่อยู่
โอ
บาทได้หมดเลย้นะครับตอนนี้
ทุกคนครับโอ้โห
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับคุณอัศวินทองประเสริฐ
พระพุทธฐานจอมสุรินทร์ครับ
แล้วก็ ขอบคุณมากนะครับสวัสดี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 ครับขอเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ10 บาท 20 บาทได้หมดเลยนะครับตอนนี้เรามาไหว้พระนะครับ พระที่สวยงาม
ได้นะคะของโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งกัน สามารถญาติผู้ป่วยที่อยู่บริเวณนี้อยากทำบุญก็สามารถทำบุญก่อนที่หน้าวัดผีได้เลยนะคะ
องค์กรวิ่งการกุศลนะครับสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายครับพี่ครับ
ท่านผอ. โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับก็
ใช่ค่ะนี่เป็นการร้อยเราชุมชนนะคะเพื่อสร้ บ้านสุขสุดท้าย2ค่ะ
เป็นกลาง
ขออนุโมทนาบอกบุญไปยังทุกท่านนะคะคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังจิตศรัทธาค่ะนะคะท่านใดไม่มีไม่เป็นไรนะคะสามารถมาร่วมถ่ายภาพกับ
ที่ต้องจดจำนะคะแล้วก็เป็นภาพที่มีความอบอุ่นนะคะค่ะก็ ค่ะจากนี้ก็มุ่งหน้าไป อุบลใช่ไหมคะ
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย
ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะ
เข้าเลย
หลายๆท่านคงจะสงสัยในใจนะคะว่าเอ๊ะคนไหนพี่ไทยคนไหนพี่บินนะ
ดีนะครับ
สวยงามค่ะสวยงามมากเลย
แล้วก็วัน ครับ ครับก็จะเป็นการ ทั้งเก็บภาพแล้วก็ได้ ร่วมนะครับสักการะนะครับ
ค่ะ
พุทธบูชา
ได้ร่วมใช่ค่ะคุณรับบริการที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะก็จะต้องเข้ามาเพื่อสักการะบูชาขอพรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมีกล่องรับบริจาคเนาะท่านใดสนใจ
บอกได้นะคะแจ้งได้
ถ้ามองไม่เห็น ครับ
เดี๋ยวเดินไปหา
เดี๋ยวเดินไปหาถึงที่เลยครับตบไม้ตบมือเรียกได้เดี๋ยวเราเดินไปหาเพราะว่า
ค่ะ
บางทีอาจจะมองไม่เห็นก็โบกสะบัด
ลายเซ็นก็ขอเรียนเชิญนะคะตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
ตรงหน้า พระสิริตรงนี้เลยนะคะ
นะครับหน้า
ค่ะ
วิหารพระจอมสุรินทร์นะครับ
พระจอมสุรินทร์นะคะ ค่ะก็ถ่ายภาพได้นะคะ
ขอกราบอนุโมทนา
ค่ะเรียนเชิญนะคะยังทันนะคะยังทันอยู่นะคะในการร่วมสนับสนุนนะคะกองทุนของโครงการนะคะ
ครับ วันนี้เราเต็มไปด้วยรอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุข
อุ่นมากเลยนะคะค่ะ
เนาะครับ
สำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับสำเร็จ
<laughs> ถือว่าสำเร็จนะคะวันนี้นะคะสวยงาม
ครับ
ค่ะ
เต็มไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ
ใช่ค่ะ อิ่มบุญมีความสุขนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งทางสภาสุรินทร์ของเราก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญด้วย